เอาพี่ เอาละค่ะกลับมาพูดคุยกันต่อนะคะเรายังอยู่ในประเด็นนะคะถึงเจาะลึกความสำเร็จค่ะกับคุณขวัญนะคะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่ตอนนี้นะคะจากคนที่ได้เงินวันละแค่ไม่กี่ร้อย200 300บาทเป็นต้นไปนะคะมีเงินเก็บประมาณ 7,000 บาทโดยใช้ระยะเวลาหลายปีพอสมควรแต่วันนี้ค่ะเขาได้ประสบความสำเร็จมีเงินเลี้ยงตัวเองนะคะมีเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะอยู่กินกันอย่างเขาเรียกว่า มีกินมีใช้เลยทีเดียวแหละเรามาพูดคุยกับคุณขวัญกันต่อนะคะอ่ะ จากการที่ได้ทำงานอยากมาพูดให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งนึงดีกว่าว่าทำงานกับ Joy and Coin ประมาณกี่ปีแล้วคะ
ดิฉันทำตั้งแต่2545
ค่ะ
ปีนี้ก็ย่างเข้าปีที่13ค่ะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มบริษัทเปิดเลยค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เริ่มบริษัทเปิดเลยใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้
ค่ะแต่ว่า บริษัทเปิดวันที่9มีนา2545แต่ดิฉันมาทำวันที่25กันยาค่ะ
ถือว่าเป็นการก้าวเดินไปด้วยกันเลยนะคะก้าวเดินไปด้วยกันเรื่อยๆจนมาถึงทุกวันนี้จนมาถึงความมั่นคงขนาดนี้และอย่างนี้คนรอบข้างให้การสนับสนุนในการทำงานกับ
ปลายปี ค่ะ
Joy and Coin ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทุกๆปีเลยหรือเปล่าคะ
ก็คนรอบข้างก็ให้การสนับสนุนแต่ว่า นิสัยคนไทยหรือว่าเด็กวัยรุ่นก็ชอบรับจ้างนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เขาคิดว่าเขาได้วันละ300ก็ดีสำหรับเขาแล้ว แต่ที่จอยแอนคอยจ่ายวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาท
ค่ะ
อันนี้ดิฉันคิดว่าดีกว่า แต่บางคนก็ไม่เห็นโอกาสนะคะ บางคนก็คิดว่าเป็นการหลอก แต่คงไม่หลอกนะคะเพราะว่า 13 ปีที่จอยแอนคอยให้ดิฉันมา ดิฉันไม่เคยจับเงินแบงค์500ก็ได้จับแบงค์พัน
อ
ไม่เคยืเห็นเงินหมื่นเงินแสนดิฉันก็ได้เห็น
ม ก็ได้เห็น
ไม่เคยได้ครอบครองเงินล้านดิฉันก็ได้ครอบครองเงินล้านค่ะ
อืมเก่งอะ ทำยังไงคะถึงได้แบบว่า <tsk> เขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะคะคุณขวัญที่เราจากแบบไม่คิดไม่ฝันมาเลยอะว่าเราจะได้จับเงินแบงค์ร้อยแบบแบงค์ร้อยก็แบบอยากให้เยอะๆอยากจับแบงค์500ก็อยากให้เยอะๆนี่ได้จับแบงค์พันเป็นแสนเป็นล้านอะ
เดี๋ยวนี้ไปต่างจังหวัดมีแบงค์500หรือแบงค์พันไป
แล้วเมื่อก่อนพกแบงค์อะไรคะ
หาซื้ออะไรแต่ก่อนก็พกอย่างมากก็แบงค์ร้อยนะคะ
<chuckles>
แบงค์ 20แบงค์ร้อยแบงค์50
เออ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไปแบงค์500เขาไม่มีเงินทอนให้ค่ะ
<chuckles> แล้วเรารู้สึกยังไงรู้สึกเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมชีวิต
รู้สึกว่าเปลี่ยนไปค่ะ
ค่ะแล้วก็คือ
ชีวิตเปลี่ยนไป แต่ก่อนดิฉันเย็บผ้าอยู่ฟาร์มที่เขียมกระเม็ดกระแม อยากกินขนมถุงละ3 บาทดิฉันก็ไม่เคยได้ไม่ซื้อเพราะว่าจะกินคนเดียวถุงหนึ่งลูกเต้าไม่ได้กินก็นึกถึงลูกก็เลยไม่กิน ก็
อืม
อดอยากปากแห้งไป แต่เดี๋ยวนี้ดิฉันมีลูกทีมดิฉันก็สามารถเลี้ยงเขาได้เป็นโต๊ะค่ะ
ค่ะ อืมคือตอนนี้
จากตัวเองไม่มีกิน ไม่มีกินใส่ปากใส่ท้องตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของลูกทีมหรือคนรอบข้างของเราได้อย่างสบายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเราดูแลกันเป็นครอบครัวดูแลกันอย่างอบอุ่นเลยใช่ไหมสำหรับทีมคุณขวัญแบบนี้
ค่ะ
มีลูกทีมเยอะไหมคะตอนนี้
ก็ประมาณข้างละ เกือบจะได้ director นี่ก็ซ้าย1,800ฝา1,800ก็เหลือข้างละ100กว่ากับอีก200กว่าค่ะ
อ๋อ ที่เกือบๆจะได้ director เนี่ยคุณขวัญว่านานไหม ในสำหรับใจของตัวเองเนี่ย
ตัวเองก็คิด
อีกประมาณขนาดไหน
ว่านานนะคะ เพราะว่าตัวเองจบป.4 นะคะ ไม่มีความรู้
ค่ะ ค่ะ
ทำคอมหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตอะไรก็ไม่เป็น ก็ทำแบบคนแก่ที่มีความรู้แค่ป.4
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองให้ทำ Joy and Coin ให้ทัน บางครั้งก็คิดว่าวิ่งเกือบๆจะทันก็คิดว่าดีแล้วค่ะ
อีกไม่นาน
ค่ะ <chuckles>
นันเชื่อว่าคุณขวัญอีกไม่นานเลยคือนับถือมากๆเลยนะกว่าจะมาได้ถึงทุกวันนี้ก็คือเหมือนต้องผ่านอะไรแล้วกว่าจะเราจะรู้ระบบต่างๆรู้จักผลิตภัณฑ์หรืออธิบายให้คนรอบข้างหรือลูกทีมเรารู้เรื่องเนี่ยก็ใช้เวลา8เดือนก็ถือว่าเป็นความพยายามมันต้องฝึกฝนแล้วก็พัฒนาความรู้ตัวเองไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ขยันเราไม่ฝึกฝนไม่ได้ใส่ใจหาความรู้ต่างๆเราก็จะไม่มีทุกวันนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้แนะนำทริคของตัวเองดีกว่าว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีความรู้อาจจบป.4 บางคนไม่เคยเรียนมาก่อนเลยจบแค่ป.1 ป.2 อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปคือมีทริคอะไรสำหรับคนที่ไม่มีความรู้มาก่อนเลยแล้วมาทำงานร่วมธุรกิจกับ Joy and Coin ค่ะ
คือว่าคนไทยนี่นะคะ พูดภาษาไทยก็สื่อกันได้
ค่ะ
ให้มาเรียนรู้เรื่องบริษัท สินค้าแผนการตลาดแล้วก็วิชาเกี่ยวกับคน ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำได้นะคะ
ค่ะต้องบอกว่าทุกคนสามารถทำได้เหมือนดิฉันถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนทำได้เหมือนดิฉันนี่แหละค่ะ
ใช
เพราะว่า
่
คนรุ่นใหม่นี่ก็เรียนสูงสูงนะคะ รายการอะไรที่ว่าอินเทอร์เน็ตหรือว่า
อืม
อะไรที่มันทันสมัยอ่ะ
คือมี
ทุกคนรู้
เว็บไซต์ให้เราดู
ค่ะ
มียูทูบให้เราดู มีสื่อออนไลน์ต่างๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ Social Network อะไรต่างๆมากมาย
อืมค่ะ
มันก็จะมีความรู้เกี่ยวกับบริษัท เกี่ยวกับท่านผู้บริหารท่านดรแล้วก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็คือเราสามารถเสาะหาได้ง่ายๆมากๆเลยตอนนี้นับ
ค่ะ
คือถ้าสมมติย้อนกลับไปสมัยรุ่นคุณขวัญนี่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอาจจะยังไม่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขนาดนี้อะเนาะ
ใช้วิธีบอกกล่าวปากต่อปากค่ะ
อา มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะสำหรับช่วงตอนนั้นถูกต้องไหมคะสมัย
ค่ะ
2545 เราใช้ยังไงคะโทรนัดเจอส่งจดหมายอะไรประมาณนี้เลยเปล่าคะ
สมัยก่อนก็โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะมีกันนะคะ
อาเมื่อก่อนค่าโทรศัพท์ก็แพงนะคะ
ก็ไม่สะดวก ค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยสะดวกก็ใช้ปากต่อปากนี่แหละ ค่อยๆทำไปมันถึงใช้เวลานาน
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีทันสมัยก็เร็วค่ะ
ค่ะ เราก็สามารถแบบ
สามารถขายสินค้าทางเว็บไซต์ได้อะไรได้ค่ะ
แล้วแอบถามนิดตอนนี้คุณขวัญทำเป็นยังคะ
ก็กำล
นิดหน่อยั
งเรียนรู้อยู่ค่ะ
กำลังไม่กี่เดือนก็ได้แล้วแหมตอนนี้เนาะทำมาตั้งหลายปีแล้วให้คุณลูกช่วยสอนคุณลูกโตยังคะตอนนี้
คุณลูกก็อยู่กับคนละที่นะคะ <chuckles>
อ๋อ
ก็พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ
เราก็ต้องส่งลูกเรียนด้วยหรือเปล่าคะตอนนี้
แล้วลูกตอนนี้ลูกก็มีครอบครัวหมดแล้วค่ะ ก็เลยอยู่คนเดียวค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อแต่คือก่อนหน้านั้นก็ต้องส่งลูกอะเนาะ
ค่ะ
แบบว่ายังไงก็ต้องมีภาระให้เราแบบต้องช่วยหรือดูแลอยู่ดีเรื่องงี้บางคนที่เขา ไม่อยากที่จะเข้ามาทำหรือกลัวว่าจะสามารถทำไม่ได้เท่าคุณขวัญอย่างเงี้ยคุณขวัญมีวิธีการ
บางคนเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลานะคะ
เปลี่ยนความคิดยังไงคะ ค่ะ
เราก็บอกว่าถ้าคุณไม่มีเวลาแต่ว่าตัวดิฉันมีเวลา
อืม
ฉัน มีเวลานะ คุณจะซื้ออะไรบอกเลย เรายินดีบริการค่ะ
ค่ะเราทำให้เขามาเปลี่ยนความคิดได้เลยตอนนั้นเหรอคะคุณขวัญ
ค่ะ ก็เขาก็ใช้สินค้าดีเขาก็บอกต่อนะคะ
ค่ะ
เขาก็บอกต่อก็เขาก็แนะนำตามญาติเขาเหมือนกับที่ดิฉันทำนะคะ
แล้วตอนนี้
แนะนำลูกแนะนำญาติแนะนำเพื่อน
แล้วส่วนมากคุณขวัญหาวิธี ทำให้ลูกทีมคุยกับเราให้เชื่อเรายังไงอะคะแบบหรือหาลูกทีมใหม่ๆทำยังไงคะ
ก็ ดูแลทั้งคนเก่าแล้วก็สร้างคนใหม่เข้ามาค่ะ
อธิบายเลยคุณขวัญอยากรู้
<chuckles> คือว่าคนเก่าที่บางคนเนี่ยเขาใช้สินค้าแล้วเขาโดนดึงตัวไปอยู่บริษัทอื่น บางคนก็
อืม
ดึงกลับมาได้ บางคนก็ดึงกลับมาไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขายังติดอยู่บริษัทใหม่ แต่เราบอกว่าสินค้าของเรามี 20,000 กว่ารายการนะคะ ทุกอย่างมีที่ Joy and Coin คุณจะไปสรรหาที่ไหน ที่นี่ที่เดียวที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ที่นี่ก็ให้ 60% 70% คุณจะเลือกเอา
ค่ะ
แล้วก็มีรายได้ทั้งหมด 10 กว่าทาง ซึ่งคุณจะเลือกหาสรรหาที่ไหนอีก
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องที่นี่ที่เดียวเลยค่ะเราแค่ ใช้สินค้านะคะเปลี่ยนที่ใช้สินค้านะคะมาใช้ผลิตภัณฑ์กับ Joy and Coin แล้วก็บอกต่อนะคะแค่นี้คุณก็จะสามารถรวยได้มีเงินมีทองมีกินมีใช้ได้นะคะอย่างคุณขวัญแบบนี้นะคะ อยากให้แบบฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านดีกว่าค่ะสำหรับใครที่อาจจะเป็นเหมือนลูกทีมของคุณขวัญก็ได้ที่ อยู่กับบริษัทอื่นแล้วแล้วก็ไม่อยากจะทำกลัวนู่นนี่นั่นหรือว่าอยู่กับเราแต่ว่าไม่ลงมือทำสักที อยากให้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ก็อยากจะฝากกับ ผู้ชมทุกๆท่านและก็ลูกทีมของดิฉันนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านดูรายการนี้ Joy and Coin ให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาท สินค้าตั้งแต่หัวจดเท้า ท่านตื่นขึ้นมาท่านก็ ล้างหน้าแปรงฟัน สระผมอาบน้ำสบู่ของเรามี แม้แต่ แฟบซักเสื้อผ้า มีทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ท่านจะสรรหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจาก Joy and Coin ต่อไปสินค้าของเราก็จะตั้งเป็นห้าง ท่านเห็นไหมล่ะคะ คนเขาเข็นรถทิ้ง2คันรถเต็มๆ ถ้าท่านมีลูกค้าภายใต้องค์กรตรงนั้น ท่านจะรวยขนาดไหน ท่านจะซื้อสินค้าที่อื่นบอกต่อว่าที่นู่น มีสินค้าถูกนะ แต่ท่านก็จะไม่ได้เงินจาก การบอกต่อ
ที่ซื้อตรงที่นั่น
แต่ว่าที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
ถ้าท่านบอกต่อมีแต่รวยกับรวยนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่นี่ที่เดียวนะคะบอกต่อก็รวยได้นะคะก็ทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาอะไรอยากจะปรึกษาคุณขวัญนะคะก็สามารถโทรเข้ามาเลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนี้นะคะเบอร์ 0894539574 ค่ะ 0894539574 ค่ะคุณครองขวัญเนนบำรุงนะคะ
ค่ะ
สามารถให้คำปรึกษาท่านผู้ชมได้นะคะหรือว่าใครอยากเป็นลูกทีมของคุณขวัญก็สามารถมาเป็นลูกทีมเดียวกันได้ใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มารวยกับเราสิคะ Joy and Coin มีความสมหวังไม่ผิดหวังสำหรับใครเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณขวัญครองขวัญมากๆเลยนะคะที่มาให้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้กับพวกเรานะคะและคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการเจาะลึกความสำเร็จได้ใหม่นะคะทางช่อง JCTV แบบนี้นะคะทุกวันอังคารค่ะช่วงสดนะคะตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มค่ะและก็วันศุกร์นะคะเวลาดีๆแบบนี้นะคะเราพบกันค่ะตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งนะคะหรือ www.jctvthai.com ค่ะคุณผู้ชมทางกล่อง PSI ค่ะช่อง 112 นะคะแล้วก็ GMMZ ค่ะช่อง 231 ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเวลาของเราทั้งสองคนได้หมดลงแล้วค่ะต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ